สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักชาวราศีกันย์นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคมนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ชาวราศีกันย์ในปักเนี้ยนะคะ บางท่านนะคะ ไม่ใช่ทุกท่าน อย่าเอาไพ่นี้ไปไปผูกติดกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันตรงก็รับไป ถ้ามันไม่ตรงก็ถือว่าฟังขำๆไปนะคะ อย่าไปซีเรียส เพราะว่าไพ่กองเนี้ย ผู้อ่านเนี่ยยังขำจริงๆนะคะว่า ไพ่มันขึ้นขึ้นมาว่าความขัดแย้ง ความสับสน รักพี่เสียดายน้อง มีรักให้เลือกมากกว่าหนึ่งอะค่ะ เอางี้ละกัน เออน่าจะเป็นชาวโสดที่กำลังคิดจะแต่งงานหรือว่าเป็นคนที่กำลังจะคิดมีคู่นะคะ ก็ก็ตลกตลกอะนะคะ คือ คนที่มาเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ถ้าคุณเข้าข่ายที่เราพูดไปนะคะ คุณก็ฟังไว้นิดนึงนะคะว่า คนแรกเนี่ยเป็นผู้หญิง รักเกียรติ ผู้หญิงคนนี้รักเกียรติมากๆเลย เป็นผู้หญิงที่สวย มีเกียรติยศ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่รักเกียรติตัวเอง เป็นคนดี อนาคตเป็นแม่ของลูกได้ ผู้หญิงคนนี้ แต่ถ้าทำอะไรให้เธอผิดใจปุ๊บเธอก็เดินหนีไปเลยนะคะ เธอไม่มายุ่งด้วยนะ เพราะว่าด้วยหน้าตาที่สวยงาม น่ารัก พอเหมาะพอเจาะจิ้มลิ้มประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกันย์กลับได้นะคะ เป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้ลองเอาไปใช้กับชีวิตคุณทั้งหลายดูนะคะ พอมาคนที่สองแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์ดูลึกลับ ดูแบบน่าค้นหา แต่แหมแลมาเข้าถึงยากเหลือเกินอ่ะเห็นไหมคะจะเป็นอย่างนี้เลยพอมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงคนที่สองเนี่ยน่าจะมีความลับเยอะว่ะหรือผู้ชายคนที่สองเนี่ยน่าจะมีความลับเยอะว่ะน่าจะเข้าถึงยากเอาละคุณก็ฉากออกมาอีกแล้วเห็นไหมคะพอมาจนถึงไพ่ใบที่สี่ก็บอกคุณว่าคุณได้สี่เหรียญอ่ะฮะคุณบอกแหม คุณบอกผู้หญิงคนนี้แม่มันรูปร่างมันช่างเย้ายวนหัวใจเหลือเกินคุณรู้ไหมคะผู้หญิงคนนี้ <laughs> สี่เหรียญเนี่ยผู้หญิงหาเงินโดยตรงเลยนะคะคือคุณจะต้องเห็นเขาโชว์นมเออขอโทษนะคะโชว์หน้าอกโชว์โชว์เรือนร่างของผู้หญิงอะค่ะเนี่ยเขาต้องการหาเงินโดยเฉพาะเพราะเขาต้องการที่จะให้เพศตรงข้ามเนี่ยมองว่าเขาเป็นที่น่าสนใจที่สุดถ้าคนเรามันมีดีอยู่แล้วมันจะต้องมาโชว์ทำไมอะคะจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่โชว์ให้เราเห็นเนี่ยก็แสดงว่าเขาไม่มีดีพอเขาถึงต้องเอาไอ้ของที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยออกมาโชว์เพื่อที่จะเรียกร้องแมลงภู่หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเข้ามาสนใจตัวเขาเพราะฉะนั้น คุณเนี่ยดันไปสุดท้ายเป็นอัศวินถือไม้เท้าสิคุณดันเลือกถูกไงฮะคุณดันแบบโอ้โหอย่างนี้ชัดเจนเลยเข้ามาดูออโรรา คลิปนี้คุณบอกว่าฉันเลือกได้เลยใช่ไหมคะ ใครก็ตามนะคะที่เป็นชาวราศีกันย์จะไม่ให้ออโรราขำได้ยังไงอะคะเนี่ยค่ะคุณเจอมาอย่างเงี้ยคุณเห็นมาอย่างเงี้ยแล้วคุณเลยตัดสินใจไงคะว่าคุณจะเลือกใครใช่ไหมคะเนี่ยคุณก็เจ้าสำราญใช่ย่อยอยู่เมื่อไหร่ล่ะใช่ไหมตัวตนของคุณจริงๆเลยเนี่ยคือคุณก็ไม่ได้ใช่แบบว่าโอ้โหคุณก็เลือกแต่อย่าลืมนะคะอย่าเลือกมากโบราณกล่าวไว้นะคะเลือกมากมักได้แร่นะคะไม่ใช่แร่ดีนะคะขอบอกเพราะฉะนั้นเราเจอคนไหนที่เรารู้สึกว่าเออปรึกษาผู้ใหญ่สักนิดนึงเอ้คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้ สืบ เขาเรียกว่าสืบวงศาให้ครบนะคะแล้วเราจะรู้ดูนางให้ดูแม่ดูให้แน่ดูที่แม่ยายอันนี้ก็ไกลเกินไปเอาดูแค่แม่ก็พอนะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะบางทีแม่กับลูกก็ไม่ได้เหมือนกันเสมอไปเพราะฉะนั้น ลองปรึกษาเพื่อนๆและหาเหตุและก็ผลก่อนที่เราจะตกล่องปล่องชิ้นกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยพิจารณาให้ดีๆก่อนจะได้ไม่เสียใจ จะได้ไม่มีปัญหาการแยกทางกันนะคะแล้วก็ปัญหาของมือที่สามเพราะเราเลือกได้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาในช่วงที่เราเป็นโสดกันเนี่ย ใช้เวลาให้ให้มันคุ้มค่าแล้วเลือกสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่กับตัวเรา มันก็จะลดปัญหามือที่สามมือที่สี่อะไรก็แล้วแต่นะคะเอาให้พอใจถ้าคุณยังมีความสุขกับในชีวิตหนุ่มและสาวคุณก็อยู่ไปก่อนมันไม่จำเป็นต้องรีบแต่งงานนะคะแต่อยู่ไปเนี่ยอย่าไปแย่งของใครเขาเพราะของใครใครก็หวงนะคะจำไว้อย่างหนึ่งถ้าคุณผิดศีลชีวิตคุณก็ดับนะคะไม่มีใครหรอกค่ะที่ทำผิดศีลแล้วไปยืนหน้ายิ้มอยู่ได้ไม่มีหรอกคุณจะมีชนักปักหลังอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณเราอย่าเป็นเช่นนั้นกันเลยนะคะเรามาเป็นคนที่เราหาได้เราเลือกได้ดีกว่าค่ะผู้ชายน้อยเป็นไรคะไม่เป็นไรที่ดีๆมันไม่มีสำหรับเราเราก็อยู่แก่ตายไปสิคะไม่เห็นจะยากเลยจริงไหมคะ ไม่เห็นจะต้องดิ้นรนเลยไม่มีลูกมีหลานเงินมีก็โน่นเอาไปบริจาคเข้าเด็กคนไหนเขายากจนยังมีอีกเยอะค่ะ อย่าไปซีเรียสว่าชีวิตนี้ฉันสามสิบแล้วฉันยังไม่ได้แต่งงานเลยโอ้ฉันสามสิบห้าแล้วแก่ไปหรือเปล่าคุณจะเอาชีวิตคุณไปผูกกับช่วงระยะเวลาอายุทำไมล่ะคะคุณอยู่ให้มันมีความสุขสิคะคุณอยู่ให้คิดว่าชีวิตเนี้ยฉันทำอะไรเพื่อตัวฉันเองหรือยังฉันฝากดีเอาไว้บ้างหรือยังฉันมีอะไรนะที่คนรุ่นหลังจะจำฉันได้บ้างเนี่ยว่าฉันเนี่ยเกิดมาในโลกนี้ เจ็ดสิบปีหรือกี่ปีก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่คนเลยว่าคุณจะอยู่กี่ปีก็อยู่ที่การดูแลรักษาตัวคุณนะคะแต่ละคนแต่ละคนเราอ่านไพ่ชาวราศีกันย์แล้วเรารู้สึก ปลื้ม <laughs> ขำคือชอบอะนะคะชอบชอบในลักษณะของการเลือกของเขาอะเออเขาเขาเลือกนะเออเขาเลือกจริงๆเลือกไปเถอะค่ะเออเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเลือกไปเลยนะคะ เลือกให้ได้เราไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมกับใครแต่ถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วคุณเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ คุณไม่ต้องเลือกหรอกค่ะ ภรรยาคุณน่ะดีที่สุด คุณอยากได้ยังไงกลับไปบ้านค่ะ ไปบอกภรรยาเลยทำอย่างนี้ อยากได้ยังไงสามีบอกสามีเลยค่ะ ทำอย่างนั้น ถ้ามันไม่ทำให้เราอีกเรื่องนึงค่ะ แต่ถ้าเขาทำให้ก็แสดงว่าเราจะได้เห็นของสวยๆงามๆถูกไหมคะ สิ่งที่เราไม่ได้เห็นมาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะได้เห็นความรักมันก็จะกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้น ความรักมันเติมกันได้นะคะ มันไม่ใช่ว่าวันนี้หมดหวานแล้วก็ทิ้งไปหาใหม่ โอ้ฉันเคี้ยวหมดละไอ้อ้อยอันเนี้ย เหลือแต่ซากละ เหลือแต่ซากมันก็ทิ้งไป มันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเราเติมกันหวาน ความหวานกันได้ ความรักไม่ใช่สังอ้อยนะคะ ไม่อย่าไปคิดอย่างนั้น นั่นมันแค่คำเปรียบเปย เวลาเราอยากจะได้รสหวานจากอะไรสักอย่างที่เรากินแล้วทิ้งอะค่ะ มันมี เพราะฉะนั้น มือที่สามฟังไว้นะคะ คุณอยากเป็นซังอ้อยเหรอคะ เพราะฉะนั้นอย่านะคะ มันไม่ได้มีประโยชน์เลย นั้นคู่ของคุณก็มีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปซีเรียสมันในชีวิตเนี้ย ถ้าคุณจะไม่มีสามีคุณก็ไม่ตายหรอกค่ะ เชื่อเถอะหาอะไรทำที่มันมี มันมีประโยชน์กับตัวคุณน่ะ แล้วก็ไปตอบแทนพ่อแม่คุณน่ะ จะดีกว่านะคะ ที่จะมาคอยนั่งฉกนั่งชิง นั่งวิ่ง นั่งแย่ง นั่งชิงใครเขาอะค่ะ ให้มันเกิดบาปติดตัว ไปบอกว่าโอ๊ยก็ฉันรักอะ ผู้เปิดไพ่เคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะ อย่าเอาความถูกใจมาวัด ให้เอาความถูกต้องเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ เราก็ยินดีกับชาวกันด้วยนะคะ ที่ว่าคุณจะได้แสงสว่างของคุณกลับไปจากช่องเรา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ชาวกันทุกคนนะคะ ที่จะ โอ้โห เป็นอย่างนี้หมดทุกคน บางคนก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ บางคนก็ยังอาจจะทุกข์จะเศร้าอยู่ก็มีนะคะ เดี๋ยวมันก็มีทางออกค่ะ ใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง เพราะคนเราทุกคนนะ ไม่ได้เหมือนกันหมด ไม่ได้มีชีวิตแฮปปี้ บาง บางทีนะคะ วันนี้เราอาจจะสุข แต่คนอีกหลายคนเขาทุกข์อ่ะ เออ ก็มี เพราะฉะนั้นวิธีแก้ของแต่ละคนอ่ะ แก้ที่ตัวเองทุกครั้งที่ช่องบอกนะคะ ว่าเราต้องหาปัญหาให้เจอก่อน ปัญหาของเรามันคืออะไร มองที่ตัวเองอย่าไปมองที่คนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ได้ เพียงแต่เราเสียเวลาสักนิดนึงมามองที่ตัวเราเองว่าเราเนี่ยผิดตรงไหน หรือเราบกพร่องอะไร อุดจุดบอดมันค่ะ ไม่ต้องไปมองคนอื่นเขานะคะ เพราะบางครั้งคนอื่นเขาสูงกว่าเรา มองแล้วเราจะรู้สึกท้อถอย แต่ถ้าเรามองตัวเราเนี่ยวันนี้ตัวเราต้อยต่ำ เราจะทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยมันสูงขึ้นมา นั่นต่างหากล่ะคะ สิ่งที่เราจะต้องมานั่งแก้ไข ไม่ใช่มานั่งท้อถอยกับตัวเอง ว่า โอ้โห ฉันเกิดมา ทำไมฉันพ่อแม่ฉันไม่ตั้งอะไรไว้ให้ฉันเลย ทำไมฉันถึงได้ ทำไม ทำไม ทำไมอยู่นั่นน่ะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำว่าทำไมมาดูตัวเราดีกว่านะคะ แล้วแก้ไขมันซะตรงนั้น ทำตัวเราให้มันสดใส ทำตัวเราให้มันมีค่า ทำตัวเราให้มันเดินตรงไหนก็มีแต่คนมองว่า เอ้ย ทำไมเขาดูมั่นใจจัง เอ้ย ทำไมเขาดีจัง ทำไมเขาดู น่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นออโรราเป็นกำลังใจให้ทุกคนไม่ว่าทุกคนจะกำลังมีสุขหรือกำลังมีทุกข์หรือกำลังเศร้าหรือกำลังหาทางออกชีวิตไม่ได้เข้ามาดู AURORA TAROT นะคะ ดูทุกคลิปทุกคลิป แต่ละคลิปจะช่วยให้คุณเนี่ยนะคะ แก้ปัญหาชีวิตได้ไม่มากก็น้อยนะคะดูเรื่อยๆดูซ้ำๆคุณอาจจะเจอทางออกที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะคะวันนี้นะคะ AURORA TAROT ขอฝากไว้ด้วยนะคะชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ